สวัสดีครับผม วันนี้พามาเที่ยว อยู่อำเภอพยัคฆ์ครับ อยู่105 Cafe นะครับ ไอ แหล่งท่องเที่ยวของ พยัคฆ์หมองไม้นะครับผม เดี๋ยวผมพา ไปชมบรรยากาศรอบๆครับ เพิ่นเฮ็ดเป็น ไอแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ขุดคลองน้ำ ขุดคลองน้ำรอบพื้นที่แล้วก็ มีที่ย่างมีปลูกต้นไม้แล้วก็
มันย่างได้มันบ่เป็นหยังไป
มีไอ เครื่องดื่มไว้ บริการนะครับผม เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งนำกันครับ มีศาลาพักผ่อนมีเครื่องดื่มไว้บริการ พี่น้องผู้ใดแวะเวียนมา อยู่อำเภอพยัคฆ์ก็ search ใน Google ก็ได้เนาะแม่นบ่105 Cafe นะครับผมก็เข้ามาชมบรรยากาศทางในนะครับผม ก็สิมี พ้อกับไอ้ศาลาเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าให้คนมาพักผ่อนนะครับผมท่องเที่ยวไปนำแล้วก็ ดูบรรยากาศ สวน ดูบรรยากาศหน้านะครับผม ก็สิขุดสาไว้รอบเลยครับ มีบัวสาย นะครับ เฮ็ดได้ดีเฮ็ดได้งามแฮงครับผมแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งพักผ่อน สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวก็ เข้ามาหลายอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ไอ้ เพิ่นขุดสาไว้ครับ บรรยากาศเยี่ยมมากเลยครับ ครับ สวน มีต้นไม้มีอิหยังหลายอยู่นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเฮ็ด เป็นสวนผสมน้ำนะครับเบิ่งทรงนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งศาลา ชมวิวครับ มีศาลาชมวิวด้วย ก็สิมีหม้องพัก ให้นักท่องเที่ยวไว้ เซา เมื่อยอยู่เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผมเป็นศาลาเป็น outdoor ก็มีนะครับผม บรรยากาศรอบๆครับ ไป พ่อจะพาขึ้นข้างบนไป เอา9อึบ9อึบ โอ้สวยมาก
พ่อสวยมาก
ครับ
ห้อง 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 ลืม
ไป
ขึ้นตั้งบน ไปขึ้นตั้งบน
เดี๋ยวพ่ออุ้ม อึบเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งข้างบนนำกันครับ พี่น้อง โอ้บรรยากาศ ได้การเลยครับ ความฝันของหลายๆคนนะครับที่ได้แบบนี้ ได้ขุดสาได้ เฮ็ดไรนาส่วนผสมทั้งหลังน่าจะเป็นปลูกเขาไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนในวันหยุดนะครับผม พามาเที่ยวอยู่อำเภอพยัคฆ์อยู่105 Cafe นะครับผม พี่น้องผู้ใดผ่านมาก็ อำเภอพยัคฆ์ก็สามารถสิแวะ เที่ยวนะครับผม search เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับผมมาตามเส้นทางที่ Google บอกนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
ให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ